สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง I kon E-Saan ข่อยคนอีสาน ผมคนอีสาน วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 มิถุนายน ก็เป็นวันหยุดราชการนะครับ แต่ว่าผมทำงานเอกชนก็ไม่ได้หยุด ขออนุญาตจิบกาแฟนะครับ เมื่อวานที่ผมลงคลิปพูดถึงการส่งออกรถยนต์โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ที่ผมพูดถึงประเทศกัมพูชา คือถ้าจะย้อนไปเมื่อ 10 กว่าหรือ 20 ปีนะ น่าจะประมาณนั้นแหละ 20 ปีที่แล้ว ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันมีการขโมยรถจากฝั่งประเทศไทย แล้วก็ส่งออกไปยังประเทศกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือรถกระบะ แม้กระทั่งรถตู้ ก็คือเราก็ไม่รู้ว่าใครร่วมกระทำบ้างนะ แต่ว่ามันไปแล้วมันหายไปเลยนะฮะ ครั้งหนึ่งผมเคยไปที่ชายแดนกัมพูชา ก็ 20 ปีที่แล้วอะ เคยไปที่ชายแดนกัมพูชาฝั่งจังหวัดจันทบุรี ทางนั้นเขาเรียกว่าอำเภอมะขามมั้ง ผมก็ไปเที่ยว แล้วก็เขาก็ชวนว่า เออ ออกไปดูตลาดชายแดนไหม วันนั้นผมนุ่งกางเกงลายพรางแล้วก็ใส่หมวกลายพราง นี่ผมไม่ได้เป็นทหารนะ ผมก็ไปเห็นรถยนต์ ไม่ใช่รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ น่าจะเป็นยี่ห้อฮอนด้ารุ่น สมัยนั้นน่าจะเป็นรุ่นดรีมนะฮะ รุ่นดรีม มันมีทะเบียนของประเทศกัมพูชา แต่ผมเห็นป้ายสมัยก่อนป้าย พรบ. นะ มันจะเอาติดไว้กับตัวรถ ผมว่า อ้าว นี่มันรถบ้านเรานี่หว่า ผมก็เลยถามคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นว่า อ้าว เขาถาม ผมก็พูดอ้อมเหมือนว่า เออ ซื้อมาเหรอ เขาก็พูดว่า อ๋อ ไม่ได้ซื้อหรอก เขาก็นั่นแหละ ทีนี้ก็ผมก็ถามว่า เออ ถ้าซื้อมาจากฝั่งโน้นนะเท่าไหร่ หมายถึงว่ารับซื้อของโจรนั่นแหละนะฮะ เท่าไหร่ เขาก็ให้ชี้ให้ไปคุยกับ เขาบอกเนี่ยไปคุยกับหัวหน้าเขา เขาพูดอย่างนั้น ผมก็ไปคุยกับหัวหน้า สมัยนั้นมันไม่มีกล้องแบบ ไม่มีทีวี ไม่ใช่โทรศัพท์กล้องแบบนี้นะ ผมก็ได้แต่คุยด้วยปากอะเนาะ ผมก็ถามว่า ซื้อมายังไง ราคาเท่าไหร่ หมายถึงว่ารับซื้อมาราคาเท่าไหร่ เขาบอกเนี่ย ถ้ารุ่นนี้เขาให้ 12,000 บาท 12,000 บาทนะครับ 12,000 บาทก็เป็นรถยี่ห้อดรีมเลย ชายคนนั้นเขาบอกว่าพี่มีเขาก็พูดภาษาเขมร พูดไทยสำเนียงเขมรเนาะเขาบอก พี่มีก็เอามาให้ผมได้เลยนะเขาบอกเนี่ยผมก็เออ เขาก็บอกไม่มีหรอกไม่ได้ทำเขาพูดอย่างนั้นคือเขาคงคิดว่าผมเป็นทหารนะเนาะเพราะผม แต่งชุดนุ่งเกงลายพรางแล้วก็ใส่ดัดใส่หมวกทหารด้วยนะใส่หมวกลายพรางด้วยนะครับ ลายพรางก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นทหารเสมอไปเนาะ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนั้นของผมนะฮะผมก็เอามาเล่าสู่กันฟังก็เดี๋ยวมันมีเรื่องหลายเรื่องราวนะเกี่ยวกับการเอารถส่งไปฝั่งโน้นนะที่ผมได้ประสบมาด้วยตัวเองบ้างมีคนเล่าให้ฟังบ้าง นะครับประเภทดาวแล้วขนขึ้นรถเลยนะฮะแถวบ้านแถวสุรินทร์บ้านผม วันหนึ่งตะเวนดาว 7-8 คันส่งขึ้นรถ6ล้อไปเลยก็มีนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ